เรายังไม่ผ่านพ้นวิกฤตปัญหาแบงก์ล้ม แต่ว่าผู้ฝากเงินจะไม่ได้รับผลกระทบ นี่ถือว่าเป็นคำเตือนของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์สุดยอดนักลงทุนระดับตำนานนะครับจิ้งจกทักเนี่ยเรายังสะดุ้งเลย เรายังต้องฟังเลยนะครับ นี่เซียนระดับโลกทักมาแบบนี้ เราต้องคิดมากขึ้นแล้วนะครับว่าเป็นเพราะอะไร ก็สอดคล้องกับนักวิเคราะห์ที่เตือนนะครับว่าสัดส่วนครึ่งหนึ่งของธนาคารพาณิชย์สหรัฐอเมริกาที่มีกว่า สี่พันแปดร้อย แห่งมีโอกาสที่จะเจ๊ง นั่นก็แปลว่า สองพันสี่ร้อย แห่งมีโอกาสที่จะล้มหายตายจากกันเลย ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ ธนาคารสหรัฐอเมริกาก็มีการล้มไปแล้ว สี่ถึงห้า แห่งตั้งแต่ในช่วงต้นปี ก็เขย่าตลาดไปทั้งโลกเลยใช่ไหมครับ แต่อีกด้านหนึ่งรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามาช่วยเหลือดูแล ก็อาจจะทำให้คลื่นลมนั้นอาจจะสงบลงไปได้บ้างนะครับ แต่ข้อสังเกตก็คือว่าถึงแม้ว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกานั้นจะยื่นมือเข้ามาช่วยทันเวลาก็จริงนะ แต่ทำไมคุณปู่และบัฟเฟตต์นั้นถึงขายหุ้นธนาคารออกมาเกือบจะหมดพอร์ตเลยล่ะครับ แล้วก็เตือนด้วยนะครับว่าวิกฤตธนาคารยังไม่จบแค่นี้นะ และอะไรคือสิ่งที่นักลงทุนรายย่อยไทยนั้นสามารถเรียนรู้ได้ อิก บรรพต Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ ชวนเพื่อนนักลงทุนมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันครับ ก่อนหน้านี้ในพอร์ตของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นถือหุ้นธนาคารสถาบันการเงินเยอะมากๆนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ ถ้าไปดูหุ้นตัวใหญ่ที่สุดในพอร์ตนะฮะ สิบ อันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นหุ้นธนาคารสถาบันการเงินซะเป็นส่วนใหญ่ ก็จะมีทั้ง Bank of America เจ พี Morgan Chase ยู เอส Bank Corp Goldman Sachs เป็นต้นนะครับ อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีความมั่นคงเข้าใจง่าย แล้วก็สภาพคล่องสูงมากจ่ายเงินปันผลดี และธุรกิจก็แทบจะเป็นเสือนอนกินเลยใช่ไหมครับ แต่พอปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราเริ่มเห็นความเคลื่อนไหวนะเมื่อหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในพอร์ตของ Berkshire Hathaway ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเหลือหุ้นธนาคารไม่กี่ตัวนะเพื่อนๆ Bank of America ยู เอส Bank Corp นะครับอ่ะก็สองเจ้านี้อันนี้หลักๆนะครับ ระหว่างทางเราก็จะได้ยินนะว่า Berkshire Hathaway นั้นทยอยขายหุ้นธนาคารมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โตอะไรมากมายนะนี่ตัดภาพมาตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสาม น่าสนใจมากครับเพื่อนๆ เพราะหุ้นตัวใหญ่ที่สุดในพอร์ต สิบ อันดับแรกเหลือแค่ Bank of America เท่านั้น อันนี้ที่เป็นสถาบันการเงินที่เป็นธนาคารนะครับและล่าสุดนะกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคุณปู่ก็เพิ่งจะขายหุ้นธนาคารออกไปอีก ในหุ้น Bank of New York Mellon แล้วก็ ยู เอส Bank Corp แบบหมดพอร์ตเลยไม่เหลือเยื่อใยเลยนะครับ นี่ไม่ใช่ Spider-Man นะฮะ ก็เท่ากับว่าคุณปู่บัฟเฟตต์ Berkshire Hathaway นั้นขายหุ้นแบงก์เยอะมากๆตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตธนาคารซะอีก หรือแม้กระทั่งตอนที่เกิดเรื่องแบงก์ล้มเนี่ยปู่ก็ยังทยอยขายออกมาจนเหลือแค่หนึ่งธนาคารยักษ์ใหญ่นั่นคือ Bank of America แต่จริงๆก็มีอีกหนึ่งสถาบันการเงินที่เพิ่งจะเข้ามาซื้อเพิ่มนะฮะก็คือ Capital One แต่ว่าก็ถือว่าน้อยมากนะถ้าเทียบกับพอร์ตในภาพรวมทั้งหมดของคุณปู่บัฟเฟตต์ทางที่คุณเจมี่ไดมอนด์นะครับสุดยอด ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan Chase เนี่ยก็บอกว่า this part of the crisis is over วิกฤตธนาคารในส่วนนี้เกือบจะจบแล้วนะครับภายหลังจากที่ เจ พี Morgan Chase นั้นเข้าไปซื้อธนาคาร First Republic ที่เพิ่งจะเจ๊งไปแต่ทั้งที่ไอ้สองวันก่อนหน้านี้คุณเจมี่ไดมอนด์เนี่ยยังให้ข่าวอยู่เลยนะบอกว่าพายุเนี่ยกำลังโหมกระหน่ำวิกฤตธนาคารกำลังจะมาอ่ะอีกสองวันถัดมาพอซื้อกิจการเสร็จปั๊บบอกว่า almost is over นะครับเกือบที่จะจบแล้วนะครับแต่ถ้ามองในมุมนั้นผมว่าผมก็เข้าใจได้นะเพราะว่าคุณเจมี่ไดมอนด์เองเนี่ยก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งผู้ฝากเงินและก็ผู้ถือหุ้นของ เจ พี Morgan ด้วยนะครับเพราะไปซื้อกิจการนี้ก็ใช้ตังค์ไม่น้อยนะครับในขณะที่คุณปู่บัฟเฟตต์ก็เหตุผลที่ยังถือ Bank of America ส่วนหนึ่งเป็นเพราะดีลที่ Berkshire Hathaway เข้าไปซื้อหุ้น Bank of America ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทั้งทางผู้ถือหุ้นแล้วก็ผู้บริหารเองก็ให้ดีลที่ดีมากๆเลยนะครับและทางทีมผู้บริหารเนี่ยก็เก่งมากคุณปู่ชอบมากๆเทพสุดๆเลยนะครับคุณปู่ก็เลยบอกว่าไม่อยากจะขายหุ้น Bank of America ออกจากพอร์ตไปนั่นก็แปลว่าถ้าไม่ได้มีลูกเกรงใจหรือว่าไม่ได้มีสายสัมพันธ์จริงๆคุณปู่อาจจะขายหุ้น Bank of America ไปแล้วก็เช่นกันนะครับแต่ก็น่าคิดนะเพราะว่าเป็นการขายหุ้นแบงก์เกือบจะหมดพอร์ตทั้งที่เคยเป็นกลุ่มลูกรักที่ถือเยอะมากๆมาโดยตลอดนะและรัฐบาลเองก็เข้ามาช่วยเหลือนะครับซึ่งก็น่าจะช่วยทำให้เบาใจได้มิใช่หรือคำถามคือ ทำไมครับสอดคล้องกับมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการธนาคารจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดที่ประเมินกันนะครับว่าจากธนาคารสหรัฐอเมริกาที่มีกว่า สี่พันแปดร้อย แห่งทั่วประเทศนั้นมีโอกาสที่จะล้มปิดกิจการไปกว่าครึ่งหนึ่งหรือคร่าวๆก็ประมาณสัก สองพันสี่ร้อย แห่งนะครับเหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่าธนาคารเหล่านี้นะได้ใช้กองทุนส่วนเพิ่มเพื่อสำรองไว้ยามฉุกเฉินหรือว่า Capital buffer ไปหมดแล้วนะครับไม่มีเงินสำรองแล้วไอ้ยาทีเงี้ยทำไงล่ะ และความโหดของประเด็นนี้ก็คือว่าธนาคารเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยภาวะขาดทุนทั้งหมดต่อตลาดภายใต้กฎระเบียบของบัญชีของประเทศอเมริกานั่นก็แปลว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันอาจจะเริ่มมีขยะที่ซุกอยู่ใต้พรมนะโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้รู้ตัวอีกทีมันอาจจะเจ๊งกระบงไปแล้วนะครับนี่จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเนี่ยเขาก็บอกเพิ่มเติมนะบอกว่าปัจจุบันธนาคารของอเมริกากว่า สองพันสามร้อยสิบห้า แห่งมีสินทรัพย์ที่น้อยกว่าหนี้สินแล้วก็มีมูลค่าตลาดของพอร์ตเงินกู้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีถึงสองล้านล้านเหรียญสหรัฐโอ้โหนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเพื่อนๆธนาคารเหล่านี้ก็ไม่ใช่แค่ขนาดเล็กนะแต่ว่าเป็นธนาคารรายใหญ่โดยหนึ่งในสิบของธนาคารนั้นก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงล้มละลายมากที่สุดเป็นธนาคารที่ใหญ่แล้วก็มีความสำคัญต่อระบบโลกแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นเจ้าไหนนะเนื่องจากว่าเป็นธนาคารที่มีสินทรัพย์มากกว่าหนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาความกังวลเนี่ยมันก็ส่งผ่านไปที่ราคาหุ้นของกลุ่มธนาคารที่ร่วงแบบทิ้งดิ่งเลยเอาแค่ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานั้นเพื่อนมูลค่าตลาดของหุ้นกลุ่มธนาคารในประเทศสหรัฐอเมริกา Market Cap เนี่ยหายไปกว่าเจ็ดล้านล้านบาทโหดสุดๆเลยล่ะครับ นี่มาทำความเข้าใจก่อนว่าประเทศสหรัฐอเมริกาไม่เหมือนบ้านเราที่มีธนาคารไม่กี่สีไม่กี่แห่งใช่ไหมครับแต่ไม่น่าเชื่อนะว่าที่อเมริกาเขามีจำนวนธนาคารพาณิชย์เนี่ยมากถึง สี่พันหนึ่งร้อย แห่งบ้านเราเนี่ยผมว่าอย่างมากมันก็แค่หลักสิบแห่งใช่ไหมครับนี่ส่วนถ้าไปอ้างอิง ไอ เอ็ม เอฟ นะญี่ปุ่นเขาก็มี หนึ่งร้อยสิบสอง แห่ง จีนมี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แห่ง เยอรมนี สองร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง อังกฤษ สามร้อยสิบเอ็ด แห่ง นั่นก็แปลว่าที่อเมริกาเนี่ยที่มี สี่พันหนึ่งร้อย แห่งก็ถือว่าเยอะมากๆแล้ว แต่ผมชวนเพื่อนๆมาดูภาพนี้กันก่อนครับ คือก็จะเห็นว่าในอดีตนะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อเมริกาเนี่ยมีธนาคาร หนึ่งหมื่นสี่พัน แห่งเราก็โอ้โหแล้วนะฮะ แต่ถ้าย้อนกลับไปก่อนนั้นอีก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยปีนั้นนะครับเคยมีธนาคารสูงที่สุดในประวัติการ สามหมื่น แห่ง สามหมื่น แห่งนะเยอะมาก ฉะนั้นตอนนี้ต้องเปลี่ยนคำพูดแล้วนะครับว่าตอนนี้เหลือแค่ สี่พันหนึ่งร้อย แห่งเองนะครับ ต้องใช้คำว่าเองนะฮะ คือเท่ากับว่ามันเจ๊งไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา เนี่ยฮะ มันคือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าปีนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ธนาคารในอเมริกาเนี่ยล้มแล้วก็ถูกปิดกิจการไป แต่ว่าเกิดขึ้นมานานละและเกิดขึ้นแทบจะทุกปีครับ โดยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะสลับตัวเลขเล็กน้อยนะครับ เฉลี่ยแล้วธนาคารเนี่ยถูกปิดไปปีละ เจ็ดสิบห้า แห่งนะเพื่อนๆ แล้วก็มาปูดกันอีกทีนึงถูกปิดแบบหนักๆก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถูกปิดไปปีละ ห้าร้อยสามสิบสี่ แห่ง แล้วเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงวิกฤตสับพลานปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบ ปิดไปปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แห่งด้วยกัน แล้วก็เริ่มมาหนักอีกทีก็คือช่วงนี้นี่แหละครับ แต่ที่น่าสนใจนะคือธนาคาร สอง แห่งที่ล้มตอนต้นปีเนี่ยติดทำเนียบธนาคารใหญ่ที่สุด สิบ แห่งที่เคยล้มไปในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็น Silicon Valley Bank นะครับก็ขึ้นแท่นเป็นอันดับที่สอง Signature Bank ขึ้นแท่นเป็นอันดับสี่ในประวัติศาสตร์ ผมนึกถึงคำพูดของดอกเตอร์นิเวศ เหมวชิรวรากรนะครับที่เคยบอกว่าธนาคารต่างๆมันจะดีไปจนกว่ามันจะเจ๊ง อาจารย์ต้องการอยากจะบอกนะครับว่าธนาคารเป็นสิ่งที่ทุกคนต่างก็พูดว่ามันดีแหละจนกระทั่งวันหนึ่งธนาคารเหล่านั้นล่มสลายลงไปแต่ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าบทบาทของธนาคารเนี่ยมันเป็นตัวกลางของหลายๆฝ่ายหลักการคือให้ประชาชนเอาเงินสดมามาฝากแล้วก็ให้ดอกเบี้ยเป็นการตอบแทนนั่นคือขาหนึ่ง แล้วธนาคารก็จะเอาเงินตรงนี้นะครับไปสร้างกำไร ถ้าจะให้เข้าใจง่ายนะจริงๆมันก็มีสองส่วนนะครับแต่ว่าหลักการก็คล้ายๆกันก็คือว่าเอาเงินสดไปลงทุนอะไรบางอย่างนะเพื่อนๆที่สภาพคล่องอาจจะต่ำกว่าเงินสด แล้วก็มีความเสี่ยงที่มากกว่าเพียงแต่ว่าผลตอบแทนก็คาดว่าจะได้มากกว่านั่นเองอันนี้คือหลักการ อย่างแรกนะครับคือการปล่อยกู้ให้กับภาคธุรกิจแล้วก็ประชาชนอย่างพวกเรานี่แหละไปต่อยอดธุรกิจหรือว่าอาจจะเอาไปซื้อของแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารส่วนที่สองนะครับคือธนาคารก็จะเอาเงินฝากเนี่ยไปลงทุนสินทรัพย์ต่างๆเช่นอาจจะเป็นหุ้นกู้อาจจะเป็นหุ้นอาจจะเป็นสตาร์ทอัพอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินซึ่งช่วงเวลาปกติเนี่ยมันไม่เป็นไรครับเพื่อนๆธุรกิจธนาคารแทบจะเป็นธุรกิจเสือนอนกินกินส่วนต่างของดอกเบี้ยแบบสบายๆนะครับกิจการก็เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเงินสดในมือก็เพิ่มมากขึ้นสินทรัพย์มันก็เพิ่มมากขึ้นอันนั้นคือช่วงเวลาปกตินะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีตัวจุดชนวนขึ้นมาอันนี้งานเข้าผมมองว่าตัวจุดชนวนจะมีอยู่สองประเด็นคือปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกปัจจัยภายนอกที่เห็นชัดๆเลยในช่วงนี้เป็นกรณีศึกษาสดๆร้อนๆคือธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยแบบรัวๆเพราะถึงแม้ว่าอาจจะดูเหมือนนะครับว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยเขาน่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากดอกเบี้ยที่เก็บจากลูกหนี้แต่ก็เสี่ยงที่จะมีลูกหนี้ที่ ไปต่อไม่ไหวทำให้หนี้เสียมันก็จะเพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันนะรายได้จากฝั่งสินทรัพย์ที่ธนาคารไปลงทุนเนี่ยก็อาจจะขาดทุนก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าเริ่มโชว์ตัวเลขว่าผลประกอบการขาดทุนเมื่อไหร่ต่อให้บอกว่ามันขาดทุนแค่ทางบัญชีนะซึ่งอาจจะไม่ได้ขาดทุนจริงๆเมื่อนั้นก็งานเข้าเพราะว่าประชาชนก็จะเริ่มไปถอนเงินจริงๆอันนี้ผมว่าน่ากลัวมากที่สุดนะเพื่อนๆคือธนาคารเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้มีวิกฤตจริงๆหรอกแต่ประชาชนกลัวว่าจะเกิดวิกฤตก็เลยแห่ไปถอนเงินสุดท้ายมันก็เลยวิกฤตจริงๆเพราะคนแห่ถอนตังออกไปเยอะกรณีถัดมาเป็นผลทางอ้อมช่วงนี้ก็เห็นชัดเจนเช่นพออัตราดอกเบี้ยสูงเพิ่มมากขึ้นนะพวกสินทรัพย์ต่างๆเช่นตราสารหนี้ระยะสั้น Money Market ก็ให้ดอกเบี้ยที่สูงเพิ่มมากขึ้นตามอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาก็พุ่งชันขึ้นมาเลยเห็นไหมครับนี่จุดพุ่งขึ้นมาเลยนะแต่เงินฝากออมทรัพย์นี่ก็ทิ้งดิ่งลงมาเลยนะครับอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องขึ้นดอกเบี้ยตามเนี่ยเส้นข้างล่างโค้งลงซะด้วยซ้ำนะครับ ดอกเบี้ยต่างกันเยอะขนาดนี้เป็นยังไงล่ะครับสิ่งที่ตามมาไม่ต้องสืบครับประชาชนบางส่วนก็ย้ายเงินสิครับรออะไรที่ไหนให้ดอกเบี้ยสูงกว่าก็ย้ายไปซึ่งเกิดภาพนี้แล้วในประเทศอเมริกามีการโยกเงินฝากในธนาคารเนี่ยนะครับไปที่ Money Market อันนี้ภาพนี้ชัดมากฝั่งขวามือเนี่ยโค้งนะฮะค่อยๆโค้งลงส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าประชาชนคนอเมริกันเนี่ยอาจจะเอาเงินออกมาจับจ่ายใช้สอยในสภาวะที่เศรษฐกิจเริ่มชะลอลงมาแต่ภาพนี้เห็นชัดเลยนะครับว่าธนาคารขนาดเล็กในงานเข้ามากกว่าธนาคารขนาดใหญ่เพราะมีคนถอนเงินออกมาเยอะมากๆเพราะอาจจะไม่มั่นใจนะครับว่าธนาคารขนาดเล็กเนี่ยจะมีตังค์มากพอหรือเปล่าสภาพคล่องมีพอหรือเปล่า แล้วถ้าเจ๊งต่อให้รัฐบาลบอกว่ารับประกันเต็มที่เลยหรือไม่ต้องห่วงนะนะครับอัวจัดให้เต็มที่เลยแต่ประชาชนเขามั่นใจไหมฮะ ก็ไม่มั่นใจสิครับในช่วงเวลาแบบนี้นะหรืออาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการคืนเงินซึ่งบางคนบอกว่าโอ้อย่างเงี้ยผมก็ไม่รอแล้วเหมือนกันแต่อีกส่วนหนึ่งผมว่ามันมาโผล่ที่ภาพนี้ด้วยครับเพื่อนๆคือ Money Market เนี่ยจะเห็นว่าเงินเนี่ยโค้งขึ้นอย่างสวยงามเลยนะครับถ้าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกายังคงขึ้นดอกเบี้ยไปต่อไปเนี่ยนะครับก็ไม่แน่มันอาจจะเพิ่มมากขึ้นอีก นั่นก็แปลว่าเงินจากฝั่งของออมทรัพย์ธนาคารเนี่ยก็จะยิ่งโยกไปที่อื่นซึ่งก็รวมถึง Money Market ที่ปกติแล้วจะให้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าและบางธนาคารก็อาจจะขาดสภาพคล่องได้ที่เห็นโยกเงินในกราฟเนี่ยอาจจะดูเหมือนเล็กๆนะแต่จริงๆแล้วเม็ดเงินเนี่ยสูงกว่าหนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐอันนี้ก็ต้องระวังอย่าให้เกิดภาวะขาดความเชื่อมั่นไม่งั้นอันตรายมากๆและแน่นอนนะครับว่าถ้าเฟดเห็นตัวเลขนี้และเริ่มกลับลำลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่เพื่อนๆนั่นแปลว่ามันอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่ไม่ดีและหุ้นก็อาจจะถูกกระแทกลงมาอีกระลอกหนึ่ง มาดูอีกส่วนหนึ่งครับวิกฤตธนาคารที่เกิดจากการทำตัวเองเช่นอาจจะเลือกทำธุรกรรมกับลูกค้าแบบเลือกที่จะปล่อยลูกค้าที่เป็นแบบกระจุกตัวลูกค้าอาจจะเป็นสตาร์ทอัพบ้างอาจจะเป็นธุรกิจด้านคริปโตอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์บ้างไม่ยอมกระจายความเสี่ยงพอลูกค้าเอาตังมาฝากธนาคารก็กลับไปลงทุนพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวเพราะมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงปลอดภัยให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอแต่พอเฟดธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็งานเข้าเพราะเกิดการขาดทุนทางบัญชี คนอเมริกันก็บอกว่าโอ้อย่างนี้ไปถอนเงินก่อนดีกว่าเพราะไม่มั่นใจแล้วว่าธนาคารจะมีตังค์นะฮะคืนให้กับพวกเขาหรือเปล่านะสิ่งที่ตามมาคือธนาคารก็เลยรีบขายพันธบัตรหรือว่าสินทรัพย์ในราคาที่ขาดทุนนะฮะเพื่อที่จะเอาตังค์มาคืนทีนี้ก็ไปกันใหญ่นะครับคนก็ยิ่งแห่มาถอนจนเจ๊งไปอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับก็ยังไม่นับด้วยนะครับว่าบางธนาคารเนี่ยก็อาจจะมีการโกงนะฮะหรือว่าอาจจะมีการลงทุนในผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อนแบบเสี่ยงๆทำให้มันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดและพอพลาดมันก็เจ็บตัวหนักคุณปู่บัฟเฟตต์บอกว่าควรจะต้องทำโทษผู้บริหารที่ทำให้ธนาคารเจ๊งและต้องมีการลงโทษแบบสาสมด้วยนะครับเพราะในช่วงที่ผ่านมานะเวลาที่ธนาคารเจ๊งคนที่ซวยเนี่ยก็คือผู้ฝากเงินแล้วก็ผู้ถือหุ้นแต่ผู้บริหารที่ตัดสินใจผิดพลาดกลับลอยนวลครับได้รับเงินโบนัสก็ไม่กลัวที่จะทำผิดซ้ำในอนาคต ชัดเจนมากครับที่ธุรกิจธนาคารมันจะดีไปเรื่อยๆถ้าไม่มีตัว trigger ไม่มีตัวที่จุดชนวนมันก็จะดีไปจนถึงวันที่มันเจ๊งนั่นแหละเหมือนที่อาจารย์นิเวศบอกนะครับแล้วก็ธนาคารเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะคือถ้าเมื่อไหร่ ที่ประชาชนเขาขาดความเชื่อมั่นเสียความเชื่อมั่นไปนะครับและไม่สามารถที่จะฟื้นความเชื่อมั่นกลับมาได้เร็วเนี่ยนะฮะก็เตรียมตัวที่จะเจ๊งได้เลยนั่นคือธรรมชาติของการทำธุรกิจธนาคารครับแต่รอบนี้น่าสนใจมากๆครับเพื่อนๆที่ธนาคารขนาดใหญ่เข้ามาช่วยทั้งอัดเงินให้แล้วก็เป็นพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาซื้อกิจการแต่จริงมันก็มีทฤษฎีบางทฤษฎีแหละบอกนะครับว่าเอ๊ะธนาคารขนาดใหญ่เขาจ้องเวลานี้อยู่แล้วหรือเปล่าก็รอมาซื้อของดีในราคาถูกๆหรือเปล่านะอ่ะอันนั้นก็ว่ากันไปแต่น้อยมันก็ช่วยทำให้บรรยากาศในการลงทุนเนี่ยมันก็ดีมากขึ้นคนก็เริ่มที่จะวางใจมีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยเขามีความแข็งแรงมากๆเงินสดในมือเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็มองอีกในย่านหนึ่งนะครับคือถ้าถึงจุดหนึ่งนะเฟดเนี่ยก็อาจจะปล่อยให้ แบงก์ขนาดกลางขนาดเล็กอาจจะเจ๊งไปบ้างแต่ว่าถ้าเป็นแบงก์ขนาดใหญ่มันมีคำว่า too big to fail นะคือผลกระทบมันจะหนักมาก แล้วก็อาจจะไม่ปล่อยให้แบงก์ขนาดใหญ่มันเจ๊งไปและอีกอย่างครับคือแบงก์ใหญ่เนี่ยเขามีการกระจายความเสี่ยงได้ดีกว่าแบงก์ขนาดกลางและขนาดเล็กดังนั้น เวลาที่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยแบงก์ขนาดใหญ่มักจะรอดก็อย่างน้อยๆก็คือช่วงนี้ยังรอดอยู่นะครับนั่นแปลว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดวิกฤตนะก็อาจจะเป็นโอกาสในการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ก็ได้เพื่อนๆมองไงแสดงความคิดเห็นกันได้นะเคยได้เห็นด้วยกับคุณปู่ไหมที่ผู้บริหารแบงก์ที่ทำแบงก์เจ๊งถูกลงโทษอย่างสาสมเพราะที่ผ่านมานะพอทำแบงก์เจ๊งก็ปล่อยให้เรื่องเงียบนะฮะแล้วเขาก็อาจจะย้ายธนาคาร แล้วก็วนลูปแบบนี้สุดท้ายคนที่ซวยก็คือประชาชนและนักลงทุนรายย่อยถ้าเห็นด้วยกับคุณปู่บัฟเฟตต์ก็ลองพิมพ์มาหน่อยถ้ามองเห็นเป็นโอกาสในการลงทุน ก็ลองพิมพ์เข้ามาหน่อยนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับนี่คืออิก บรรพต Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ สวัสดีครับ